วัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องตอนนี้สาวเจวกำลังจะย่างตอนนี้กำลังย่างออกหน้าอยู่พี่น้องตอนเช้ามื้อนี้ก็เริ่มแดดแล้วพี่น้อง แดดแล้วมื้อนี้เบิ่งก็คือสิแดดพี่น้องฝนบ่ตกแต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยฝนตกแห้งเลยพี่น้องแต่ว่าเบิ่งสภาพอากาศแล้วก็เริ่มตั้งแต่ มื้อนี้ไปก็คือสิแดดแล้วพี่น้องเบิดละหลายตอนว่า มันสิเมิดครึ้มเลยฝนลิ่น ทางย่างออกหน้าบ้านสาวเจวพี่น้อง บ่บ่ได้เอารถมาเพราะว่าย่านดินมันลมเนาะถนนมันลื่นพี่น้องเอ้ย มันขับยาก เลยย่างเอา ลมพัดว้อยว้อยอากาศดีค่ะพี่น้องยามเช้านี่ก็ได้ เขาหน้าหวานพี่น้องถ้าว่าหน้าหวานหน้าโนนนี่คือแบบมิตรหยาเลยเนาะ เขาไปส้มหยาเนาะตอนนี้ก็คนดำไห้ดำหน้าแล้วเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยแนมไปทางใดก็ เห็นเขาเคี้ยวเขาจีอยู่ใหญ่เบิดละเขาก็ได้ ทำมาพี่เด้อพี่น้องแต่ก็พอ ขามไปได้อยู่เนาะ อุ้ย หลายได้พี่น้องว่าไป น้ำมากน้ำมาก เดี๋ยวหาทางก็จะไปอย่างไรนี่ฮะ ส่งเสือสิว่าเปียกวะเนาะ โอ้ ฝนตกพอฝนตกแห้งเมื่อคืนนั่นแหละพี่น้องน้ำมาก เขามาหากินคือกันพี่น้องมาหาหน่อไม้ แต่พี่น้อง ขามบัดนี้เขาก็ได้ วิทย์เรียบร้อยน้ำลาย หลังจากมาฮอดหน้าเรียบร้อยพี่น้องสาวเจียวค่ะ คิดลาคิดหัวแต่ว่าถ้าละเฮ็ดแล้วซะพี่น้องเฮาก็มาหาเลี้ยงงัวก่อนมื้อนี้เป็นมื้อของเฮาที่สิไปหาเลี้ยงงัวพี่น้อง ก็ขึ้นดงเลยเพราะว่าปล่อยงัวขึ้นดงเนาะจ้ะ เลาะตามก้อนหน่อไม้ไปแล้วเฮาก็สิ หาหน่อไม้ไปพร้อมเลยพี่น้องแม่สาวเจียวคนไปก่อนเฮาเลย หาเอาหน่อไม้มาต้มเพื่อว่าได้นะพี่น้อง ย่างเกิดเมื่อกี้ได้เห็นหน่อไม้อยู่พี่น้องเลย ก็เลยลบลงมาอีก แดดส่องเลยพี่น้อง หน่อไม้ก็บ่ค่อยออกบันไดพี่น้องแต่ถ้าหาก็พอได้กินอยู่ ที่กระตูดมันไหม ฮะ ตุกกระตีดก็เอาแล้วเนาะ ถ้าว่าตั้งใจมาหาเรียวประเทศนี่พี่น้องแต่ถ้าหายางมาหาอย่างอื่นบ่ที่บริเวณมาหาหน่อไม้เขาก็สิเห็นหน่อไม้พี่น้อง <laughs> บ่ได้เห็นเลย นี่พี่น้อง มันก็บ่ได้น้อยใหญ่แล้วพี่น้องมีแต่ตะปูตะปิดมัน เสียมก็บ่ได้เข้าได้นี่ เบิ่งในพี่น้องก็ว่าหน่อไม้บ่ได้งาม ตอนนี้พี่น้อง มีแต่ปูดเขียวเนาะ เป็นช่องน้อยพี่น้องโอ้ทราบเนาะอันนี้เป็นตะปูดมัน อันนี้เป็นนางดิน ปัญหากระโผเขาก็เอาคือกันพี่น้องวัดเขาเอา แต่เขาไปเห็นเบิดเนาะ ก็เลยเหลือหล่อถึงเฮานี่แหละพี่น้อง เนี่ยค่ะ งาม นี่นางแบบนี้แซ่บพี่น้องเอ้ย เอาไปกินนะ เสียมพวกเขา ซับไปหาก เงางามค่ะพี่น้องเขียนแต่ปลายเป็นโผล่ จะแต่ปูดเนาะ คนก็หาคือกัน พอได้ต้มอยู่พี่น้องเลย
กินแล้วก็มันง่วง ไปสุดตอนนี้
หาเลาะไปน้ำงัวพร้อมได้พี่น้องเอ้ยเนี่ย
นี่นี่มันตาย ไปมันกัน
ป้าพี่น้องเบิ่งแน่ น้ำไม้พ่อหาก็เห็นก่อนนี่จงใช้เขาบอกพ่อพี่น้องเบิ่งแน่น้ำไม้ลายหนึ่ง สอง สาม สี่อันนี้มีอยู่สี่น้องพี่น้องแล้วก็ผู้ข้างในผู้พี่น้องเอ้ยผู้ ตั้งสงบอยู่ผู้ว้าวเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องมาเอากันบัดนี้ ว้าวน้องงามดินี่ หักนี่พี่น้อง เสียงก็บ่อยากเข้า มาซับสูงไปบ่อุ้ย เป็นยังเขาจะไปต้มอยู่ว้า ใช่ละ ลงละ อืม อันนี้พี่น้องอันนี้มันเหี่ยวละ ว้า คือมาเถอะพี่น้อง คนบ่มาได้จังว่าพอ มันก็ต้องเป็นของเฮาตัวพี่น้องเลย อู้ ใหญ่เลย นี่ อันนี้แห้งเหี่ยวขึ้นมาสูงค่ะคุณ
ใช่
อ๋อสองน้อยอุ้ยเฮียงกัน
<laughs>
เฮียงกันเออ
สองพี่น้อง
สองไอ้น้องคนเฮียงกัน
อืม
นี่
บังใบไหล
เออ เดี๋ยวพี่น้อง อ่าเออ
อืม
นี่อ้ายเพิ่น โอ้ย นี่ โอ้ยอันนี้พี่น้อง นั่งดิน ว้าว งามมาเลยพี่น้องเอ้ย อืมพี่น้อง เห็ดกระตูน เอาไปใส่แกงหน่อไม้พี่น้อง ยังอันน้อยๆก็ยังมีได้นี่
อยู่บนเฮ็ดปวกตากออกนะนะฮะ
โอ้ได้ลายอยู่พี่น้อง ปันใด ที่ว่ามันสิออกอีกไปจักเนาะ
ออก อืมบามือออกบามือมาเอาก็ได้
ไปเบิ่งก่อน
ออกได้ไหม
เดี๋ยวน้องสับเนาะ
หาหา
หน่อไม้ก็บ่ค่อยออกปานใดได้พี่น้องอันนี้ พี่น้องบ่ หน่อไม้ ในบง นี่อยู่นี่ก็มีพี่น้องหากระคืน ว้า เอาอันนี้ก่อนพี่น้อง เขาก็หาคู่มือเลยพี่น้องโอ้ย นั่งดินมันนั่งดินมันพี่น้อง นั่งดินมัน แก่แล้วมั้งออกไปแล้ว อุ้ย
พี่ข้าสาบตั้งพี่
มันเอ็นไปทางปุ่นเนาะ
อืม
ป่ามันเอ็นนะ
มาเองครับ
มันเอ็นมาทางนี้
ทำไมมาทั้งสายบ่เคยบังครัว
เสียมกับบ่ข้อมาบ่เขา นี่งามเถอะพี่น้อง นี่นอนนี่ปะนี่ หน้าดินงามแต่ได้ เอาไปตบนี่หวานคักได้พี่น้องเลย ตบกินนี่หวานจ่วยๆก็ยังมันติดเนี่ยวู้มันลงพี่ได้ พี่จะต้องมาเอาต้องพี่แม่ ทองนี้มันค่า ฟูงามแท้ๆโอ้ย อุ้ย
อาจารย์
โอ้ เสียเบิด ได้แต่ป้ายมันอากอยพี่น้องบักงามหนึ่งได้แต่ป้าย ไปฮักมันก่อนซับได้ ใหม่พี่น้อง โอ้ ได้พอต้มได้พอต้มพี่น้อง มีแต่นางงามๆเรื่องพี่น้องจ้าโอ้ คนอื่นก็หาพอเนาะก็เลยได้บ่หลายแต่ก็พอได้ต้มอยู่พี่น้อง น้อยใหญ่ค่ะอันนี้ สับก่อนพี่น้อง เขาก็สิซ้อมๆไปต้มนะพี่น้อง ต้มใส่หม้อรัดเนาะ มันแก่ได้กันนะ มันแดงของได้เลย ถ้ามันอ่อนแล้วเขาก็สิบซับอันนั้นเนาะ อันนี้ตัดแก่ไปพอซับแก่ไป ซับซับตัดเนาะพอดีอ่อนๆนั่นแหละ หน่อไม้ไล่กับมันออกแบบ แก่กระด้านกระด้านนี่พี่น้องไม่ได้นิ่มแต่ดีเลย ปกติหน่อไม้ลายนี่ที่มันสีนิ่มแกงแสบไปอย่าง เดี๋ยวอันนี้เด้อ <coughs> ออกเป็นกระด้านบ่อ่อนจ้ะ หน่อไม้บงพี่มันอ่อนพี่น้อง ตูดมันจะสิได้เท่าไหร่เนาะ ต้มไว้ก็เฮิงเติบพี่น้องบ่ได้กินง่ายๆดอกน่าสิต้มไว้สักคืนหนึ่ง มื้ออื่นบ่ได้ได้กิน ก็บ่แม่นว่าเบิดคืนนะพี่น้องเอ้ย สองสามชั่วโมงนี่แหละ ชื่อว่ามัน จืดแล้วก็พอแหละ น้ำบกจากซองน้ำนี่แหละจ้ะ ว่าแดดมาแล้ว แดดจ้ามาแล้วพี่น้อง ห้าโมงแล้วได้เนี่ยแต่ว่ายังมีแดดเลย เฮาบ่ได้ล้างนะพี่น้องเฮาก็ต้มทั้งแบบนี้เลยมีแต่ว่าสอมสอมป้ายสอบมันแกนออกซื้อแล้วก็พอ แต่นอได้สารกันไปก็ บ่ต้องตัดปลายมันพี่น้อง <coughs> ตัดอันแก่มันออก ใหญ่กันเลยนี่ เห็นสองสามหยอดอยู่เฮี้ยงกันอยู่ อยู่กอเดียวกันเลย หา หล่อไปพอพี่น้องเลี้ยงงัวพร้อมหล่อหาไปพอพอได้กินไง เดี๋ยวพวกเขาก็เฮ็ดไรอ้อยเลยพี่น้องถ้าจิ๋วสิบ่หาบ่มีบอล ให้หาหน่อไม้แล้วล่ะ เพราะว่าเขามาเซาบอล ทางหัวเทียงซะเจียวแล้วนะพี่น้อง เสาดินเสาดินเฮ็ดอ้อย ดินพระเจ้านะพี่น้องบอกเพื่อนว่ามัน ถ้าเขาเสาแล้วก็ปลา ปลาหน่อไม้เฮามันก็แบบลดลงลดลงแหละพี่น้อง มันก็บ่มีบอนในหาแล้ว เพราะว่านั่นนี่ปลาหน่อไม้ก็มีแต่บอนหัวเทียงสจิ๋วเท่านั้นพี่น้องที่ว่าพอมีหาเนี่ย ปลานั่นก็เป็นปลาอ้อยหมดแล้ว เสียดายพี่น้องนี่ เบิ่งได้แต่ปลายมันป้าความว่านั่งดินจ้ะวะ เอามาหวานค่ะคือหยังได้เนี่ย เรียบร้อยพี่น้องเบิ่งลูกแต่ลายอยู่พี่น้องจ้ะเบิ่ง ไปต้มน้ำมัน
นี่น้ำต้มมัน
ต้มไว้พี่น้อง จนว่ามันจืดพอนะอาจจะใช้เวลาเฮิงเนี่ยเนาะพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้องกับหน่อไม้หาหน่อไม้ต้มพี่น้องเลย มื้อนี้ ใส่หน่อไม้มาต้ม สำหรับคลิปนี้สาวเจียวขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ไปแล้วจ้ะ